อะไรอยู่ริมน้ำมาดิมาชาร์จ
เนี่ยสนายอยู่นะ
เออรู้แล้วตามมา
เชิงไว้ก่อนก็ได้รอได้จังหวะต้อง
เห็นสนายละเห็นสนายละเขาว่ายน้ำกัน
กดไว้กดไว้เด็กๆไอ้ยมึงเอาของนี่เอาของนี่ใส่ใส่ชุดเต็มๆ
เบียร์เกิดไหนวะพี่ฟิล์ม
เฮ้ยนี่
เบียร์เกิดมาแล้ว
เฮ้ยทนายอยู่หินนี้เอง
เออมีสองคนเอง
มันทนายมันโดนทนายมันโดน
ไปเร็วชาร์จเลยชาร์จเลยพี่มีโล่พี่มีโล่
อยู่ ทนายมันโดน
ของเต็มขึ้นยังไง
โอ้ยโดน
ลงไปดันลงไปดันลงไป ทนายจะแตกทนายจะแตก
อุ้ยกูแตกว่ะ
ดันลงไปดันลงไปดันลงไปยิงให้พี่หน่อยกดไว้กดไว้แล้วดันลงไป
สองตัวนะ
ดินแล้วมั้งพี่รีบใส่เลย
ตายขวาตัวขวาตาย
มันเก็บของอยู่สามตัวไอ้ดับ
โอ้อะไรดิ
ระวังหลังเข้าไปสองตัว
ดิตัววะดิหรือตายวะ
ขวายังไม่เข้านะดับ
เขียวแตกหนึ่ง
ไอ้สัตว์โดนกูไปดิ
ตายว่ะโอ้แหลก
โดนกูไปดิเย็ดแม่พวกมึง
เริ่มแล้วครับผม
ใครอยู่
ตาย
ศพที่พี่ฟิล์มเก็บไปของฟรีใช่ปะ
เติมเติมเลยครับ
ของคอล่าแม่งผมว่าจะเก็บอยู่แม่ง
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เอาไปเลย
เอาไม้ไม้ไปดิเอาไม้ไปเอาไม้ไป
หลังหลัง
ฮัลโหลครับเติมอะไรครับ
มันอยู่ตรงศพ
เอาไม้ไปเล่นเอาไม้ไปเล่นเอาไม้ไปเล่นเร็ว
น้ำสามน้ำสาม ฟิล์มแล้ว
ใครตายวะเนี่ย
เกิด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 
ใครตายวะเนี่ย ใช่ไหม
ๆเฮ้ยช่วยพี่ยิงหน่อย
ตายพี่ตาย
สวยพี่พี่หน้ามืดพี่หน้ามืด
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโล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 นั่นเลย
ตายตายตาย
โลไม้โลไม้
โอ้ย
ตายอีกหนึ่ง
ได้เลยไปฟิล์มไปฟิล์ม หินขาวหินขาว
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิมาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อย
โอเคแหลกตายเลยเหี้ย
อีนกกี้ไม่แตก เฮ้ยมันสองตัวมันสองตัว อ้อมให้อืมอ้อมไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวลงอยู่แบบนึงเดี๋ยวลงอยู่
เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยดิมาช่วยนายกูหน่อยดิโอ้โหเฮ้ยไปไหนกันหมดวะ
ไอพี่ถอยเถอะ
ไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอย
เดี๋ยวลงไปแล้วเดี๋ยวลง
สู้เลย
ไอ้เหี้ยแท็กมึงอยู่ไหน
เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยดิโอ้โหไปไหนกันหมดวะโอ้โหพวกมันลงเกิดมาแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะโดนชาร์จเดี๋ยวมันจะโดนชาร์จมึงแอบไว้ก่อนมึงแอบไว้ก่อนไอ้ไอ้แพ็คแพ็คมึงแอบไว้ก่อน
ผมไปไม่ได้ผมติดไอ้เหี้ยนี่
แพ็คมึงใส่ชุดให้เต็มแพ็คเอาชุดให้เต็ม
แม่งไอ้ดับมันเอาตัวมันดิดไปตรงนั้นเลยเว้ย
ให้มันโดนชาร์จเลยแพ็ค
มันว่ายน้ำมา
มันไม่ชาร์จเราปล่อยมัน
โอ้
แต่อีกหนึ่งแต่อีกหนึ่งแต่อีกหนึ่งเหลือตัวเดียว
มันเกิดมาตัวหนึ่งพี่
เดี๋ยวไอฟอร์เฟิร์สก่อน
เอ้ยมันชาร์จเองมันชาร์จเองมันชาร์จเอง
ปล่อยปล่อยมันปล่อยปล่อย
เดี๋ยวกำลังอ้อมไปอยู่ตรงสามบ้างใช่ป่ะ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน เออ
สามบ้างแล้วอ้อมโดนทั้งหลังอยู่
โอ้ยแม่มึงมาขอแคนคุยอะไรกันตอนนี้
เฮ้ยแม่งเก็บโดดไปเก็บของเพื่อนว่ะเฮีย
แล้วมันชาร์จเราอีกแล้ว
เจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดสาม
โอ้มันเก็บก่อนอยู่ในไหนสัตว์
มันเกิดพี่ตัวเกิดในป่า
ตายพี่
ควายกูล่อให้น้องยิงโง่
โอ้ยกูโดนฮันนี่ข้างหลังเข้า
ไอพี่ฟิล์มข้างหลังมีซ้าย ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้กลางน่ะ นี่ตรงนี้คือ
ใครยิงกูวะ
พี่ฟิล์มต้นไม้มีชุดเต็ม
ลงลงลงหนึ่งลงหนึ่ง
ข้างหลังซ้ายมือต้นไม้
ข้างหลังลงพี่ข้างหลังลง
ข้างหลังลงปะครับลงปะ
ข้างหลังลงแล้วเดี๋ยวลง
เฮ้ยมึงดันเข้ามาหน่อยมันเหลือตัวเดียวมันดันเข้ามาหน่อยมันเหลือตัวเดียว
สองตัวซ้ายมือ
ดันอยู่ดันอยู่เบียร์ดันอยู่เบียร์เห็นแล้วเบียร์เห็นแล้ว
มันนั่งอยู่มันนั่งอยู่
มันนั่งอยู่ตรงหินน่ะ
เบียร์ดันอยู่ทางขวาอยู่
ฉีกไว้ฉีกไว้เบียร์
โอ้เบียร์ค้างอีกแล้วโอ้แหลกคุยเนี่ย ฉีกอยู่ฉีกอยู่กำลังเข้าอยู่เบียร์ทางขวาแล้ว แล้ว
ไม่ตายว่ะตัดน้องไม่ลง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตายตาย
แตกแตกเหลือสอง
มันแตกบ้าแตกบ้า
มันไม่แตกมันไม่แตกเหลือสองตัว
เฮ้ยพี่โดนตอดว่ะ
ล้างล้างล้าง
ตายตายพี่ต้องเห็นตายพี่ตายแล้ว
ตัวนั้นตายเอ้ยไม่ตาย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 
เขียวมันเขียว
แตก
พี่ตัวไหม
ไม่มีใครมาทันหนีพวกกูดิเอาโล่มาเอาโล่มา ที่ของ
ใครเขามาตาย
เฮ้ยข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า ตาย
ไอ้พี่ตายหลังตาย
เฮ้ยพี่โดนลุมถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ตาย
ตายเหรอ
เออผมตาย
เพื่อนเราไปไหนหมดวะ ตายอีกหนึ่ง โอ้ โหไม่มีใครมาช่วยกูเลยวะ ตายอีกหนึ่ง
โอ้ยแม่ว่าน้ำอยู่จะถึงแล้ว
แป๊บนึงพี่
เหลือไอ้ไม้ทางขวาพี่ตัวเดียว
ไปไหนมานี่ดิ
ตายอีกหนึ่ง
เลยดีกว่า
ขวาพี่ขวาพี่ขวาพี่มี
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วขวามือหลังหลัง สองตัวว่ะ
แตกพี่แตก มีตัวพี่หลังมีตัว
โอ้
ยิงไอ้หินตรงข้ามกันเลย
โนหนึ่ง
เฮ้ยตรงหินพี่มีคนว่ะ ใครอยู่ตรงหินพี่บ้าง
ผมแตกพี่
มึงแตกเหรอ
แตกดิตัวเลย
แคนเกิด
แล้ว
เกิดอยู่พี่
เฮ้ยมึงช่วยพี่หน่อยดิพี่จะตายแล้ว
โอ้โหเกิดซ้อนโคตรเยอะ
ตายอีกหนึ่ง
แหลกอะซ้อนจนแหลก
สวย
วิ่งไปมีคนวิ่งไปริมน้ำริมน้ำวิ่งไปแล้ว
โอ้ซ้อน
ตายอีกหนึ่ง
พี่มีตัวพี่มีตัวข้างล่างด้วย
ตายอีกหนึ่งช่วยกูหน่อย
ไอ้พี่เหลืออีกพี่
ตายพี่ตาย
แบบเยอะนะแคนสีม่วงสีเหี้ยอะไรม่วง
สวยเด็กๆอุ้ยยึดแม่
พิเซน
มันสับ
มีคนวิ่งเข้าไปหาสองตัว
แม็กหมดว่ะ